สวัสดีค่ะ อิวนะคะ วันนี้อิวก็จะมาเล่นเกม Roblox เนาะ แล้วเราจะมาเล่น map เดี๋ยว map อะไรอะ ลืมอ่านชื่ออีกละอะ ไม่เป็นไรนะคะเกมนี้นะคะ เราเล่นมาบ้างแล้วเนาะเนี่ย ตอนนี้ก็มีเงินสองร้อยเก้าสิบไม่รู้เอาไปทำอะไรบ้างบ้างได้บ้าง เดี๋ยวเราว่าเราจะเอาเงินให้ถึงห้าร้อยนะคะ เพราะถ้าทุกคนถ้าใครเคยเล่นน่ะ ถ้ามันถึงห้าร้อยเราก็จะต้องเอาไปซื้อเจ้าตัวไอ้กลมๆน่ะเนาะ คือเล่นมาแล้วไงแต่ว่า เกม Roblox มันลบอ่ะ เออโดนลบอ่ะเผลอไปลบ เอ้ยจริงเปล่าเออ นั่นแหละค่ะเผลอไปลบ แล้วมันก็เลยได้เริ่มเกมใหม่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาตกปลากันนะคะ เพราะว่าถ้าตกปลาจะได้เงินนะคะ แล้วไอ้ส่วนที่ ปลาเนี่ยมันเป็นปลาเค็มได้ยังไง อ่ะ นะคะ ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นคลิปแรกของอิวนะอิวยังไม่เคยทำคลิป เนาะ เดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปเยอะๆเลยค่ะ จะทำคลิปเยอะเลย นี่มันออกเสียงถูกไหมเหรอ คลิป อือฮึ ออกเสียงถูกตายสิ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ในคลิปก็จะพอมีคำหยาบเนาะ อืม มันไม่ได้อะ เป็นคนเกลียดคำหยาบมาก คือพูดบ่อยไง ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมา จะบอกกันนะ เดี๋ยวขอรอเล่นเกมอีกหน่อยนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ตกปลานะคะ ได้สิบตัวแล้วเนาะ เอาสิบตัวไปก่อนนะคะ แล้ว อ๋อ เราลืมบอกค่ะ ทุกครั้งเวลาเนี่ย ถ้าเราตกปลานะคะ แล้วเราก็จะได้เงินทิปมาอีกห้าสิบนะคะ อ่า เราเอาไปปลาไปขายเลย มีคนต้องตัวหมดก่อนอ่ะ เราได้แปด นี่ค่ะ ก็จะได้เงินเพิ่มมานะคะ โอ้โห เงินเพิ่มมาเยอะมาก เรายังไม่ซื้ออะไร เพราะเราจะเอาเจ้าตัวกลมๆนั่นก่อนเนาะ ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ มันน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ อ๋อ ลืมบอกค่ะ อืม คือว่าถ้าเรา อันนี้รู้มานะ อืม รู้มา เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าเราได้ตัวไอ้กลมๆนั่นแล้วว่าจะเล่นเกมได้นะ เป็นเกมหาเงินด้วย นี่ค่ะ ก็เป็นคลิปแรกนะ ถ้ามีอะไรบกพร่อง อืม นั่นแหละ ก็บอกนะคะ เราจะได้เอาไปปรับปรุง เราไม่ว่าอะไรหรอก อย่างน้อยได้เอาเป็นบทเรียนแล้วเนาะ เราจะทำคลิปดีนัก พอละ พอแล้ว หนึ่งก็พอละ ก็ตอนนี้ก็ยี่สิบอ่ะ ยี่สิบบวกยี่สิบเป็นเท่าไหร่คะ อ๋อค้างอีกแล้ว อะไรเนี่ย อะไรคะ ยี่สิบบวกยี่สิบก็เป็นสี่สิบนะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมดูลืมดูเมื่อกี้ไปยี่สิบใช่เปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อะไรอ่ะ รอแป๊บนึงนะคะ อ่าโอเคค่ะ เมื่อกี้ก็ต้องขอโทษนะคะมันหลุด นะ ตอนนี้เราก็เดินตามไปคาเฟ่แล้วเนาะ ค่ะ แล้วเราก็ได้เงินเพิ่มเรื่องเลขนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ ไม่ทันแล้ว ไปกันค่ะ ไม่มีอะไรเยอะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ต่างๆนะคะ นี่นะคะที่ใหม่ๆอ่ะ มันไม่รู้สิ พี่เพิ่งเคยเห็นน่ะ พี่ไม่ได้เห็น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ แค่นี้นะ แค่นี้เนี่ยนะ อะไรนะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
When you dress them up.
โอเคค่ะ
Syrup is still syrup in a sippy cup.
เราจะไม่อยู่บ้านคนอื่นค่ะ บ้านคนอื่นแล้ว ออกไปดีกว่า
Blood money, blood money.
เข้ามาทำไมเนี่ย
How do you afford this ring that I love, honey?
ก็ มีการออกจากบ้าน
Just another shift at the company. He does.
แล้วเราก็มา
Blood still stains when the sheets are washed.
มาอะไรกันเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันออกไม่ได้อะ
Don't sleep when the lights are off.
ได้ไหมอ่ะ
Kids are still depressed when you dress them up. Syrup is still syrup in a sippy cup.
อ่า ตอนนี้เราก็ออกแล้ว อืม ออกแล้ว เราก็ออกมาแล้วนะคะ ไปกันค่ะ ก็ไปเล่นต่อนะ อ้าว หัวเราล่ะ หัวเราหายไปไหน อ่า หัวก็โผล่แวบขึ้นมานะคะ ไม่รู้เพราะเป็นเพราะอะไร นะ เดี๋ยว ขอเก็บรูปเป็นอัลบั้มก่อนนะ แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตค่ะ เราต้องขออนุญาต จัดท่าก่อน มากันค่ะ ถ่ายรูปแล้วนะ แชะ อ่ะ ถ่ายรูปแล้ว อันนี้นะคะ เราก็ถ่ายรูปกันแล้ว ไปค่ะ เราไปเดินดูของกันว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้าง จะได้ซื้อให้เจ้าตัว น้อยๆนี่ อะไรบ้างคะ เด็กตกปลาเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้หน่อยค่ะ แป๊บนึง นะคะ ไม่รู้ อืม เดี๋ยวเรามาเลือกให้ก่อนก็แล้วกัน นี่น่ารักอ่ะ อ่ะ เลือกสำเร็จละ เราจะเลือกอันนี้ให้น้อง ยังยังไม่ซื้อ อะไรเนี่ย อ่ะ เราจะเลือกอันนั้นให้น้องนะคะ เดี๋ยวเราก็ออกไปเลย ถ้ามีอะไรขอโทษก็ขออภัยเนาะ รอบที่สองแล้วเนี่ย ก็คือเราเพิ่งมาถ่ายวิดีโอแรกไง เรายังไม่เคยลงคลิปอะเนาะ เออความจริงก็เคยแล้วแหละ แต่ไม่ได้ลงแบบเล่นเกมอะไรนี้ไง เดี๋ยวเราจะไม่ไปไว้ด้วยนะ เพราะว่าเราจะอยู่แต่แบบนี้นะ หมดนี้นะ เพราะว่า คือ เวลาขอทำ part สองก็แล้วกันอะ ถ้ามี part สองนะ สองนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเงียบแป๊บ ขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ เราก็ขายปลาสำเร็จแล้ว งั้นเราจะมา ซื้อเจ้าตัว กลมๆนั่นใน part สองนะคะ สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อยากเห็น part สองก็กดติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ วู้ บายค่ะ